สวัสดีครับ สวัสดีพ่อ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยครับอยู่กับช่องพายสิริมนต์ไพรโค ดูกลุ่มควันครับนะ เขาจะ เผาที่เขาตัดยูคาแล้วจะเป็นเศษพวกกิ่งครับพวกกิ่ง แต่ตายเขาจะเผานะครับ พี่ใหญ่เราอยู่ด้านนี้นะครับนี่ แต่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง กลุ่มควันเยอะช่วงนี้ถ้าเขาตัดแล้วก็จะเผานะครับ เพื่อโล่งเตียนนะครับนี่ นะครับพื้นที่ทำเลอย่างว่าแหละบางเจ้าเขาก็เผา บางเจ้าเขาก็ไม่เผานะครับแล้วแต่ พื้นที่จับจอง พอนานๆไปเขาจะออกโฉนดนะครับนี่ ทำเลมันก็จะหายไปหมดนะครับทำเล อู้ปลาอะไรขึ้นตัวอย่างใหญ่นะครับ อู้ เออ เนาะ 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 นี่นะครับขอแรงแม่วาดนะครับนี่ จัดการแล้ว นู่นมองเราอยู่ด้านนู้นนะครับ เราใส่ไว้แล้วนะครับ มอง นี่ มาดูคนงานนะครับนี่ขอบพระคุณไปยัง พี่ยานะครับที่สนับสนุนตาข่ายหรือมองครับ มา ขอแรงไม่วาดนะครับขอแรงไม่วาด โอ้ย ต้องใช้แรงเยอะนะครับเราจะปล่อยโซ่ลากนะครับนะดู โซ่ลากเพื่อไล่ปลาเข้าตะข่ายนะครับ ต้องใช้แรง ระวังนะ นี่ เดี๋ยวละไว้ นี่นะครับวิถีชีวิต ที่ต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ ใช้แรงหน่อยใช้แรง นี่ นกก็หากินเหมือนกันนะครับ นกปางหาง โอ้บวยบุญ ตามกลุ่มควันครับหากินแมงแมลงอะไร หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นี่ ไปไป นิดเดียวได้กินอ้อย แรงขอแรงหน่อย สักครู่ขอแรงสักครู่ ง่ายเยอะ ไหวไหม ไหวไหม ใช้แรงนิดเดียว ใช้แรงนิดเดียวงอแง แงงอ งอแงมากเวลาใช้แรงงานนะนี่ ใช้สมองเฮ้ย แรงงอแง นี่ ครับวนให้ปลาน้ำมันขุ่น ให้ปลามันงงครับนี่ ปลาจะได้เข้าตะข่ายครับ เดี๋ยวคอยดูผลงานต่อกันเลยครับ นี่ครับเสร็จสิ้นภารกิจแม่วาดเลยนะครับ ให้รางวัลนางครับนี่ ดูเนื้อตัว นี่ครับรางวัล มันเกลียวครับอ้อย อาหารการกินเยอะนะครับนี่ไม่ต้องเป็นห่วง ดูธรรมชาตินี้ของกินเพียบนะครับ ดูครับดู ท้องนี่กลางเลยนะครับนี่ ท้องกลางออกเลยครับ เนื้อตัว เนื้อนี่ ผิวเนียนดีนะครับ ได้อยู่กับน้ำได้เล่นโคลนเล่นน้ำ อยู่กับธรรมชาตินี้เราไม่มี อะไรที่น่าเป็นห่วงครับไม่มีอะไรที่น่าต้องน่าเป็นห่วง เรามาดูผลงานกัน หลังจากที่ ใช้แรงงานไม่วาดแล้วนะครับดูปลาเนี่ย ปลายังเต้นตะข่ายเลย ดูครับดู ก็พอได้ปลดอยู่นะครับนี่ เราดูให้ดูก่อนครับนี่ เดี๋ยวจะเสียเวลา นี่ มาดูผลงานกัน นี่ครับขยันไม่มีคำว่าอดนะครับนี่ ปลาสวยๆครับ นี่ถ้าได้ มากินครับไล่แล้วก็ขึ้นกินนะครับนี่ สุดยอดส้มตำอะไรนะครับนี่ นี่ครับนี่ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวัง นู่นนู่น นี่ กระดิกกระดิกไปไหนแล้ว มีคำว่าผิดหวัง เราก็ใส่บริเวณนี้นะครับรอบๆฝั่ง รอบ ปลารุ่นนี้ กำลังกินอร่อยนะครับนี่ปลารุ่นนี้นี่ ปลารุ่นนี้นี่ หาอยู่หากินไปครับ ขยัน เราไม่ได้หาขายนะครับหาแบ่งปัน หาแบ่ง หาได้เยอะแล้วก็แบ่งปันกินครับแบ่ง บางครอบครัวนี้เขาไม่มี เขาไม่ได้มาหานะครับเราก็แบ่งปัน บ้านใกล้เรือนเคียงครับนี่ แบ่งปันกัน นี่ สวยๆครับปลา อันนี้กระจับนะครับนี่ นี่เรียกกระจับแต่ไม่เยอะนะครับ นี่ กระจับ ถ้าน้องด้านในนั้นเยอะครับน้องที่เราผูกพี่ใหญ่นะครับ อันนั้นเป็นสุดยอดนะครับกระจับ แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใน การไล่ตะข่ายของเรา ขอให้ถูกปลานะครับ ขอให้ปลาถูก แล้วไล่แป๊บเดียว กระจับนี้ ไม่กลัวนะครับกระจับ ปลาถูกเยอะ นี่ถ้ากินสดๆนะครับนี่ ก่อไฟสดๆแล้วก็ย่าง กับส้มตำ ปลารุ่นนี้นี่ ทำอะไรกินก็อร่อยนะครับนี่30ครับนี่ ปลา3 เซน อยู่กับน้ำไม่มีคำว่าอดนะครับอยู่กับแม่น้ำ อยู่กับแหล่งน้ำต้องรู้จักหากินครับนี่ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าขยันไม่มีคำว่าอดนะครับ แล้วแต่ต่างแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นที่ นอกจากเสียว่านิ่งดูได้นะครับ จะไม่หาเลย ถึงจะไม่ได้กินนะครับ นี่ มันจะถูกเป็นบางจุดๆนะนี่ ก็ถูกพอได้กินอยู่นะครับนี่ แต่ถ้าน้องนั้นเยอะแน่นะครับนี่ น้องที่พี่ใหญ่นี่ แต่อุปสรรคเยอะนะครับทางไม้ทางกระจับนะครับตรงนั้น ตรงนี้ไม่ค่อยมีเราก็เลยลงบริเวณนี้ก่อนนะครับนี่ ลงบริเวณนี้ก่อน เราลงดูบริเวณนี้ก่อนนะครับ พอได้ปลด มันสนุกนะครับนี่ ชอบนะครับชอบเป็นความชอบที่ มันอยู่ในใจนะมันอยู่ในสายเลือดมันรักนะครับ เราหา ถึงจะไม่กินเท่าไหร่แต่ขยันหานะครับกินบ้างที่เรียกว่า หาแบ่งปันคนเฒ่าคนแก่ บางบ้านดูข้างหน้า บางบ้านเขาก็ไม่มี คนหาก็แบ่งปันครับแบ่งปันกันไป ขอบคุณมองของพี่ยานะครับนี่ วันนี้ได้ทำงานแล้วนะครับนี่ มอง นี่นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ใช้ได้งานนะครับนี่ถ้ารู้จักใช้นะครับ ใช้ได้นาน ปีนี้แห้งเร็วนะครับแห้งเยอะครับปีนี้ น้ำลงเยอะ น้ำลงเร็วมากนะนี่น่าจะแห้งอยู่ครับปีนี้นี่เพิ่งกุมภานะครับมีนาเมษาพฤษภาไว้นู่นครับ น่าจะแห้งอยู่ นี่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้ขอตัวปลดปลาก่อนครับนั่นดิ้นแต่เร็วแต่เร็วแล้วครับนี่นะครับขอดูผลงานกันต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมั่งมีสีสุข โชคดีมีชัยทุกๆท่านนะครับบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษานะครับนี่พรได้ประเสริฐ พรนั้นได้ร่ำเริดจงมาเกิดแก่ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ